เครื่องเครื่องมือวิญญาณของเหอไช่โถหลั่งไหลลงมาบนล่างของเว่ยน่าราวกับฝนดาวตกบังคับให้เธอต้องใช้เกราะป้องกันคงกระพันเพราะสหายของเธอไม่ได้อยู่ใกล้ๆเพื่อปกป้องเธอใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเพื่อให้สถานการณ์ทั้งหมดเปลี่ยนแปลงพวกเขาอยู่ในภาวะอับจนแต่สมาชิกทุกคนจากสำนักดั้งเดิมถูกระงับและยับยั้งในทันทีเป็นไปได้อย่างไรอารมณ์และความไม่เชื่อเพิ่มขึ้นในหัวใจของเว่ยน่าไม่มีทางที่เธอจะเชื่อหรือยอมรับว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์สามารถบรรลุความเข้าใจโดยปริยายและเข้าใจกันในทันทีทันใดจากความโกลาหลก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้ติดต่อกันเลยก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจะลุกเป็นไฟพร้อมกันได้อย่างไรและพวกเขาทั้งหมดจะเลือกเป้าหมายที่แตกต่างกันได้อย่างไรนอกจากนี้การเคลื่อนไหวของพวกเขายังเชื่อมโยงกันอย่างแนบเนียนจนแทบไม่มีช่องโหว่หรือจุดอ่อนเลยความแข็งแกร่งสูงสุดของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ในการต่อสู้แบบกลุ่มคืออะไรและความแข็งแกร่งในการต่อสู้หลักของพวกเขาคืออะไรทำไมพวกเขาถึงเลือกเข้ารอบกลุ่มทั้งที่พวกเขารู้ว่าสมาชิกทุกคนของสำนักดั้งเดิมนั้นทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อความแข็งแกร่งในการต่อสู้หลักของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่มังกรศักดิ์สิทธิ์สีทองของเป้ยเป้ยหรือเขตแดนเสวียนอูของสวีชานสือในทำนองเดียวกันมันไม่ใช่ทักษะการหลอมรวมวิญญาณการต่อสู้ของโฮวีเฮาและหวังตงเอ๋อแต่มันคือการตรวจจับทางจิตวิญญาณที่มองไม่เห็นและไม่มีตัวตนซึ่งถูกใช้ร่วมกันกับทุกคนในระหว่างการต่อสู้แบบกลุ่มและด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณนี้ทำให้ทุกคนสามารถบรรลุความเข้าใจที่น่าสะพรึงกลัวและความเข้าใจซึ่งกันและกันนี่คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาและทำให้พวกเขากล้าที่จะท้าทายคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าในการต่อสู้แบบกลุ่มทีมของสำนักถังได้ตรวจสอบคู่ต่อสู้ของพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้นและพวกเขาก็จงใจผ่อนคลายและแยกตัวออกไปหลังจากนั้นผู้วีเฮาได้วางแผนทุกชั้นเชิงและการเคลื่อนไหวทำให้พวกเขาดูเหมือนขาดการทำงานเป็นทีมและทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาเสียเปรียบจนถึงขนาดนี้เมื่อพวกเขาทั้งหมดลุกเป็นไฟในเวลาเดียวกันเขามีเพียงหนึ่งเป้าหมายที่แท้จริงเขาต้องการกำจัดสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักดั้งเดิมหลงอ้าวเทียนไม่ว่าความสามารถที่ซ่อนเร้นของเจ้าหญิงเว่ยนาจะครอบครองมากแค่ไหนและไม่ว่าเธอจะเป็นศูนย์กลางของทีมหรือไม่ก็ตามความสามารถโดยรวมของเธอก็ยังห่างไกลจากหลงอ้าวเทียนผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดที่ฮั่ววีเฮาต้องการบรรลุโดยการกำจัดหลงอ้าวเทียนไม่ได้เป็นเพียงทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของสำนักดั้งเดิมอ่อนแอลงเท่านั้นพวกเขายังต้องการโจมตีความมั่นใจของพวกเขาด้วยความสงบจากเมื่อก่อนก็เพื่อที่พวกเขาจะได้เพิ่มพลังสำหรับการประทุของช่วงเวลานี้ทรงกลมแสงสีน้ำเงินสีม่วงและแสงสีทองที่ฮั่ววีเฮาและหวังตงเอ๋อหลอมรวมกันกลายเป็นดวงตาแนวตั้งขนาดมหึมาช่วงเวลาเดียวกันกับที่มันกลับคืนสู่พื้นนี่คือดวงเนตรวิญญาณของฮั่ววีเฮาและหวังตงเอ๋อกำลังสนับสนุนเขาดวงตาขนาดมหึมานั้นดูลึกซึ้งและโลกที่ไร้ขอบเขตก็ปรากฏขึ้นหากใครจ้องมองเข้าไปใกล้ๆในช่วงเวลาต่อมาแสงสีน้ำเงินสีม่วงและแสงสีทองอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกมาลำแสงนี้คล้ายกับความกลมกลืนของแสงไฟเมื่อมันยิงออกไปและทุกที่มันผ่านไปก็ถูกย้อมด้วยแสงสีทองแปลกๆซึ่งรวมถึงชั้นเวทีที่พรหมยุทธ์เจิ้งจ้านได้วางไว้บนพื้นหลงอ้าวเทียนยังคงดิ้นรนอย่างหนักเท่าที่จะทำได้ภายในแสงที่ผูกมัดสีแดงที่ทำให้เขาล้มลงเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและเขาได้ปลดปล่อยเทคนิคที่แข็งที่สุดของเขานั่นคือกายแท้วิญญาณยุทธของเขาในความพยายามที่จะหลุดพ้นจากเนื้อมือของแสงที่ผูกมัดแต่แสงที่ผูกมัดระดับเจ็ดนี้มีพลังมากเกินไป การอ้างว่าสามารถจำกัดความสามารถของวิญญาณพรหมยุทธ์ได้ชั่วคราวไม่ได้เป็นเพียงตำนานและแม้ว่าหลงอ้าวเทียนได้ปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธของเขาและร่างกายของเขาก็ลุกเป็นไฟเขาทำได้เพียงเฝ้าดูเมื่อแสงที่ผูกมัดรอบๆตัวเขาพังลงอย่างช้าๆอย่างไรก็ตามลำแสงหลากสีได้มาถึงตรงหน้าเขาแล้วลำแสงนี้ผ่านเขาไปในพริบตาเมื่อทุกคนจะสำนักดั้งเดิมเชื่อว่าการโจมตีครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่หลงอ้าวเทียนลำแสงสามสีขนาดมหึมากว้างสามเมตรและยืดออกทันทีและเกือบจะแบ่งเวทีการแข่งขันออกเป็นสองส่วนเจียงหนานหนานยังคงให้เจียงอี้ฉีตึงกับทักษะการล็อกอรชรเกี้ยวของเธอและเธอก็หายตัวไปในชั่วพริบตาผ่านการเคลื่อนที่ในพริบตาเจียงอี้ฉีไม่สามารถตอบสนองได้ในขณะที่เธอถูกโจมตีโดยลำแสงสามสีของถนนสีทองนี่คือเส้นทางสีทองที่เหี่ยวเฉาทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้อันแรกของหวังตงเอ๋อและฮั่วหวี่เฮ่าในที่สุดแสงที่ผูกมัดที่กักขังหลงอ้าวเทียนก็แตกสลายแต่เขาได้กลายเป็นรูปปั้นทองคำเขาไม่ใช่คนเดียวเจียงอี้ชีก็กลายเป็นรูปปั้นทองคำหลังจากที่เธอถูกถนนสีทองหลงอ้าวเทียนมีพลังวิเศษแต่ฮั่วหวี่เฮ่าและหวงตงเอ๋อต่างก็มีวิญญาณคู่คนหนึ่งคือจักรพรรดิวินและอีกคนหนึ่งเป็นราชวิญญาณความพยายามร่วมกันของพวกเขาได้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาจะไม่ทรงพลังได้อย่างไรพวกเขาเคยร่วมมือกันเพื่อเอาชนะมหาปวิญญาณที่เก่งที่สุดมาก่อนวิธีที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับถนนสีทองคือการหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีเพราะทักษะถนนสีทองมันลอกเป้าไม่ได้แต่พอโดนโจมตีแล้ววิญญาณยุทธการต่อสู้กายแท้วิญญาณยุทธจะถูกกำจัดแสงสว่างและพลังทางวิญญาณที่รุนแรงกัดกร่อนร่างกายของพวกเขาซึ่งถูกแช่แข็งไว้ดวงตาแนวตั้งสามสีขนาดมหึมาเปลี่ยนกลับเป็นทรงกลมสามสีและอุณหภูมิในอากาศก็ลดลงในพริบตาทรงกลมสามสีเปลี่ยนไปอีกครั้งและแสงสีขาวดำก็พันกันเมื่อแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวถูกปลดปล่อยออกมาน้ำแข็งเย็นเยือกและหิมะโปรยปรายเมื่อค้อนสีดำปรากฏขึ้นพร้อมกับน้ำแข็งขั้นสูงสุดที่ควบแน่นบนพื้นผิวของมันพายุหิมะขนาดมหึมาพัดรอบๆหลงอ้าวเทียนโดยที่ร่างของเขาอยู่ตรงกลางและอุณหภูมิที่เย็นและสร้างชั้นน้ำแข็งขึ้นอีกชั้นหนึ่งบนร่างกายของเขาซึ่งได้กลายเป็นรูปปั้นสีทองไปแล้วยักษ์ที่ก่อตัวขึ้นจากน้ำค้างแข็งและหิมะกับค้อนขนาดมหึมาที่น่ากลัวและดูเหมือนว่ามันจะฉีกโลกออกเป็นชิ้นๆเมื่อมันตกลงมาจากฟากฟ้านี่คือการผสมผสานระหว่างจักรพรรดิแมงป่องน้ำแข็งหยกเหม็นและค้อนร่าวเทียนนี่เป็นหนึ่งในทักษะการหลอมรวมวิญญาณการต่อสู้ของฮั่ววีเฮ่าและหวังตงเอ๋อที่เรียกว่าค้อนจักรพรรดิสวรรค์แสงที่ผูกมัดถนนสีทองและค้อนของจักรพรรดิสวรรค์ความสามารถสูงสุดทั้งสามสิ่งนี้ที่ฮั่ววีเฮ่าเตรียมไว้เพื่อจัดการกับหลงอ้าวเทียนฮั่ววีเฮ่าอาจไม่สามารถเอาชนะหลงอ้าวเทียนได้แม้ว่าร่างกายของเขาจะฟื้นตัวเต็มที่แบบตัวตัวตัวแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าและหวังตงเอ๋อกับหลงอ้าวเทียนในสถานการณ์หนึ่งต่อสองหมายความว่าหลงอ้าวเทียนไม่มีโอกาสเลยพลังวิญญาณของฮั่ววีเฮ่าถูกใช้ไปอย่างน่าตกใจแต่หวังตงเอ๋อเป็นผู้กำกับหลักในร่างนี้แล้วมันไม่ได้เป็นปัญหามากนักสำหรับพวกเขาที่จะปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้สองทักษะพร้อมกันทันใดนั้นเจ้าหญิงเว่ยหน้าก็ตะโกนว่าหลงอ้าวเทียนยอมแพ้เธอกรีดร้องสุดเสียงและเสียงของเธอแหลมคมมากคำอุทานของเธอมุ่งไปที่พรหมยุทธเจิ้งจ้านเธอจะไม่ตะโกนได้อย่างไร ในเมื่อเธอรู้ว่าหลงเอ้าเทียน ผู้ซึ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้ ถูกถอดออกจากร่างกายของเขา ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าเจิ้งจ้านจะช้ากว่าครึ่งจังหวะ และเขาก็ช้าไปหนึ่งก้าวที่จะช่วยหลงเอ้าเทียน เสียงกรีดร้องที่แหลมคม ดังออกมาจากปากของเว่ยนาและวงแหวนวิญญาณทั้งห้าบนร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที วงวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวง สีม่วงสองวงและสีดำหนึ่งวง เปลี่ยนเป็นวงแหวนวิญญาณสีดำหวง แต่ขณะที่วงแหวนวิญญาณดวงที่สี่ของเธอ เป็นประกายด้วยแสงสีดำ ผู้คนสามารถเห็นคลื่นที่บิดเบี้ยว จากร่างกายของเธอ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่เจาะหูของเธอ ทรงกลมแสงสีเงินสีขาวกระพริบอยู่ด้านหลังของเธอ ซึ่งดูเหมือนกับจับม้วนเข้าด้วยกัน และรอยยับไม่ถ้วน มันเป็นรูปร่างของสมอง นี่เป็นทักษะวิญญาณที่สี่ของเธอ ที่เรียกว่าเสียงคร่ำครวญ มันเป็นทักษะวิญญาณที่น่าเกรงขาม ที่รวมพลังวิญญาณและพลังเสียงเข้าด้วยกัน มันเป็นทักษะวิญญาณหนึ่งหมื่นปี